อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็มีคำถามมาจากทางบ้านอีกแล้วนะครับ เป็นคำถามที่พบบ่อยมากๆเลยทีเดียวครับคำถามมีอยู่ว่าน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงจะเป็นโรคเบาหวานนะครับอ่าเป็นคำถามที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะครับ บางคนซื้อเครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วมาไว้ที่บ้านแล้วนะครับ เจาะไปเจาะมาก็เริ่มงงนะครับว่าค่าเท่าไหร่ล่ะที่จะบอกว่าเราเป็นเบาหวานนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าโรคเบาหวานเกิดจากฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายของเราผลิตได้ลดลงนะครับ หน้าที่ของฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยคือมีหน้าที่ในการลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของเรานะครับ เมื่อร่างกายเนี่ยผลิตอินซูลินได้ลดลง หรือว่าร่างกายมีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับ ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นจนกลายเป็นเบาหวานขึ้นมาครับ การควบคุมระดับน้ำตาลที่ไม่ดีนะครับ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆขึ้นมาได้นะครับ อาจจะทำให้ตาบอด หัวใจขาดเลือด หัวใจวาย หรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นการที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ และการที่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราเป็นเบาหวานนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยก็จะมีอาการบ่งบอก แต่ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีอาการ บางคนมีอาการนะครับสำหรับอาการเบาหวานเนี่ยหมอหมีเคยพูดไว้แล้วครับ ลองคลิกลิงก์ไปฟังได้ เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ คลิกไปฟังครับ มันจะเป็นเจ็ดสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นเบาหวานแล้วลองไปฟังครับ แล้วลองสังเกตอาการว่าเราเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับสำหรับการวินิจฉัยโรคเบาหวานครับ ต้องใช้การตรวจระดับน้ำตาลในกระแสเลือดครับ ถ้าระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยสูงผิดปกติก็จะถือว่าคนนั้นเนี่ยเป็นโรคเบาหวานนะครับ แต่ค่าเท่าไหร่ล่ะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเป็นโรคเบาหวานแล้ว หมอหมีขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองอย่างก่อนนะครับ คือการเจาะเลือดตอนอดอาหารกับการเจาะเลือดตอนที่ไม่อดอาหารนะครับสำหรับการเจาะเลือดตอนอดอาหารก็คือเราอดอาหารตั้งแต่ตอนเย็นและอดมาแปดชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาเจาะตอนเช้าดูว่าระดับน้ำตาลเนี่ยได้เท่าไหร่ถ้าระดับน้ำตาลตอนอดอาหาร แปด ชั่วโมงมาแล้วครับ มีค่ามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้ว ส่วนการเจาะระดับน้ำตาลตอนที่ไม่อดอาหารนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเจาะตอนไหนก็ได้ครับ อ่า ตื่นเช้ามาตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ครับ เจาะไปถ้าระดับน้ำตาลในกระแสเลือดมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ ก็เป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วหรือพูดง่ายๆครับว่าถ้าเจาะเลือดตอนอดอาหารเอาค่ามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก แต่ถ้าตอนที่เราไม่อดอาหารเนี่ยเอาค่ามากกว่า สองร้อย ครับ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเป็นโรคเบาหวานครับ แนะนำว่าถ้าเราเจาะน้ำตาลที่บ้านแล้วสูงนะครับ อ่า สูงกว่าค่าที่หมอบอกมาเนี่ย แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์นะครับ เพื่อเจาะเลือด confirm อีกรอบหนึ่งว่าเราเป็นเบาหวานหรือเปล่า เพื่อที่จะได้ รับการรักษานะครับทานยาแล้วก็แนะนำในการควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายต่อไปนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับในรายการหมอหมีมีคำตอบครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย